ที่ช่องสาริกานะ ส่วนหนึ่งก็เป็นบ้านเกิดเรา
ผมเคยไปทำงานกรุงเทพนะแต่ว่ามันอยู่ไม่ทนเนาะ คิดถึง บ้านเกิด
เป็นคนต่างถิ่นนะเนาะมาสอนที่นี่ตั้งแต่09ก็รู้สึกว่าก็เริ่มชอบธรรมชาติ
ชอบบรรยากาศเพลิดเพลินกับอาชีพที่มีการทำไร่ทำอะไรเนี่ย
เกิดที่นี่ตั้งแต่สมัยเป็นป่าเป็นดง ปู่ย่าตายายก็ ฝากฝัง ความเป็นคนที่นี่ คือรักธรรมชาติ สงบ อากาศสบายๆอยู่ในอ้อมกอดของภูเขาอย่างสวยสดงดงามคือรักอ่ะไม่คิดจะ ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่ไหนอ่ะรักที่นี่และผูกพัน
เราก็อยากทำให้บ้านเกิดของเรามันดีขึ้นนะ
ช่องสาริกา ตำบลซึ่งมีผู้คนจากหลากหลายที่มา รวมตัวกันสร้างบ้านแปลงเมืองในวิถีเกษตร เป็นที่ซึ่งเราเรียกว่า บ้าน เป็นผืนดินที่เหมาะกับการปลูกพืชไร่ที่สำคัญของประเทศ มีภูเขาเอราวัณซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ทางทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญ มีทิวทัศน์แวดล้อมที่สวยงาม มีการรวมกลุ่มกันจนเกิดเป็นธนาคารหมู่บ้านที่เข้มแข็ง และในปัจจุบันยังคงมีวัดที่รักษาวิถีการสวดมนต์ปฏิบัติธรรมในช่วงวันพระและวันเข้าพรรษา จากการแลกเปลี่ยนกับตัวแทนกลุ่มต่างๆในทุกหมู่บ้าน ซึ่งต่างเห็นถึงประโยชน์ที่จะมีศูนย์การเรียนรู้ช่องสาริกา เพื่อรองรับกิจกรรมที่ชาวช่องสาริกาได้ร่วมกันคิด เพื่อประโยชน์ของทุกคนที่อยู่ในบ้านหลังใหญ่ ที่เรียกว่าตำบลช่องสาริกาแห่งนี้ โดยศูนย์การเรียนรู้ช่องสาริกานี้ควรมีเป้าหมายหลักได้แก่ 1. เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นในทุกๆด้าน ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม การศึกษา สุขภาพ สิ่งแวดล้อม และจิตวิญญาณ
ส่วนเรียนรู้ต้องมีครบทุกอย่างก็คือว่าฝึกอาชีพใครอยากจะทำอะไรอ่ะมาเรียนรู้ตรงนั้น เมื่อก่อนผมทำธูปใครอยากทำธูปผมก็สอนได้
จะต้องมีการมาทำแปลงทดลองสาธิตเรื่องเกี่ยวกับพืชหลักต่างๆที่น่าจะให้ผลผลิตดีและมีราคาที่อยู่ในเกณฑ์ดี
เราต้องรวมตัวกันนะสมมติว่าเรามี ผลผลิตอยู่เนี่ยสัก 10,000 ตัน1,000 ตันอะไรเงี้ยเราก็มีอำนาจต่อรอง ถ้าเรามีศูนย์เรียนรู้เนี่ยเราก็ทำเป็น จุดรวมนะครับในการรวบรวมผลผลิตแปรรูปอะไรต่างๆให้เป็นกลุ่มนะครับแล้วเราก็ไป ต่อรองกับผู้ซื้อ
อยากให้เป็นศูนย์เรียนรู้หลักวิธีการทำปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็น้ำชีวภาพ เพื่อลดการใช้สารเคมี ลดต้นทุนในการผลิต แล้วก็ยังดีต่อสุขภาพร่างกายเราด้วย
เรานี่อยากให้ผู้สูงอายุน่ะไปพบปะสังสรรค์ดูแลกันแล้วเย็นก็รับกลับอะไรเงี้ย
ก็คือหนึ่งสวดมนต์ ปฏิบัติธรรม เอาทางจิตทางใจเข้าก่อน เราไม่ได้ใช้วัตถุ
ศูนย์มันต้องมีชีวิตไงจัดกิจกรรมเรื่อยๆหรือจัดให้มันเป็นกีฬาเป็นประเพณีมันจะลดเรื่องยาเสพติดแล้วเขาก็จะซ้อมตะกร้อเปตองอะไรเงี้ยพอมีคนไปทำกิจกรรมของดีของฝากอะไรเงี้ยผมว่ามันก็จะตามมา
2. เพื่อเป็นเสมือนประตูสู่ช่องสาริกา ซึ่งแสดงข้อมูลแหล่งเรียนรู้สถานที่สำคัญและข้อมูลต่างๆของตำบล
ทำยังไงให้เด็กทุกโรงเรียนเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องการเกษตร ต้องเชื่อมแหล่งศึกษาภายในตำบลหรือภายในอำเภอวิชาการแบบนี้นะผนวกกับภูมิปัญญาท้องถิ่นตรงนี้อาจจะเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับที่จะรวบรวมเรื่องนี้แล้วเป็นองค์ความรู้ให้กับเด็กรุ่นใหม่เยาวชนรุ่นใหม่ได้เรียนได้ศึกษาเกษตรกรรุ่นใหม่นี่ได้เกิดขึ้นมา
เพื่อให้เห็นศิลปวัฒนธรรมของตำบลช่องเราไว้พอมีคนมาเราก็ต้อนรับอะไรเงี้ย
ปัจจุบันเนี้ยน้ำเราเริ่มไม่พอใช้แล้วศูนย์เนี้ย คือก็สำคัญที่จะเป็นศูนย์ข้อมูลทั้งในเรื่องของวิชาการเรื่องของการปฏิบัติเป็นที่วางแผนเป็นที่คุยกันเผยแพร่มันจะได้ซึมซับไง
อาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ เพราะเรามีธรรมชาติอยู่แล้วก็จะมีพวกถักสานหรืออะไรอย่างเงี้ยทำขนมสมัยโบราณที่สมัยนี้หากินยากอะไรเงี้ย
อันดับแรกคือคนก่อนถ้าคนมีจิตใจที่จะตั้งใจที่จะทำมีวิสัยทัศน์ที่จะทำเรื่องศูนย์นี่ทุกคนมันเอื้อต่อกันคิดเหมือนกันที่จะทำในเรื่องนี้ได้เนี่ยผมว่ายังไงก็ทำได้แล้วมีประโยชน์แน่นอน
จะเป็นไปได้หรือไม่ที่ความคิดฝันของแต่ละคน จะหลอมรวมให้เป็นฝันร่วมกันของชาวช่องสาริกา สร้างโอกาสให้เกิดการสนับสนุนจากส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง ทั้งคนในชุมชนภาครัฐสถาบันการศึกษาองค์กรเอกชน รวมพลังกันสร้างให้ศูนย์แห่งนี้เกิดขึ้นเพื่อทำให้ทุกภาคส่วนในตำบลช่องสาริกามีความเข้มแข็ง สามารถที่จะรับมือกับความผันผวนทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม ซึ่งต้องอาศัยการเรียนรู้ร่วมกันจากทุกส่วนที่มีความเชี่ยวชาญแตกต่างกัน ความคิดเห็นร่วมกันในวันนี้ของชาวช่องสาริกา จะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญอันจะนำไปสู่การประสานพลังให้ศูนย์การเรียนรู้ช่องสาริกานี้เกิดขึ้นได้ทำให้ศูนย์นี้เกิดประโยชน์กับชาวช่องสาริกาทุกคน โดยคนช่องสาริกาเพื่อคนช่องสาริกาทั้งในวันนี้และในอนาคต แล้วเราล่ะอยากเห็นอะไรในศูนย์การเรียนรู้ช่องสาริกา